ศอกเราก็ทิ่มดูศอกดีๆนะคะ เดี๋ยวทิ่มซิลิโคนแตกกันนะ ท่าสวยค่ะ เดี๋ยว ท่าน
ชิดขอบเตียงนิดหน่อย
ไม่งั้นเขาจะเจ็บที่ขอบเตียงต้องล็อกไว้แล้วเราใช้หน้าขาเราล็อกเอา
ล็อกตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่งั้นกระดูกข้อสะโพกเขาจะหลุดถ้าบางเคส แขนสังเกตแขนก่อนถ้าแขนคนไข้อย่างเงี้ยตามนี้ก่อน ก็ไปแขนอย่าให้แขน
ยอก่อนยอก่อน เติมแรงก่อน
ท่านี้นะคะจัดท่าให้ถูกต้องก่อนแล้วก็ค่อยทำนะคะ ไม่งั้นหนึ่งท่านี้จะมีปัญหาเรื่องข้อหัวไหล่ถ้าช่วงไหล่เขายังพับอยู่ไม่ถูกท่าสองข้อสะโพกเขาจะหลุดได้นะคะ ถ้าเรางัด
ดังไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดให้อีก
ระวังข้อสะโพกกับช่วงหัวไหล่นะ เวลาเราไอ้นี่ลงไปอ่ะ โอเคไหม ดึงแขนเขาขึ้นก่อน วิธีการดึงแบบดูแบบดึงแบบโปรหน่อยสิคะ
แต่จริงนะ ครูครับ save หมอด้วยครับ
เอ๊ะ เข้าใจเยี่ยม ถ้าสวยแล้วต้องถูกต้องนะคะ แต่ระวังเรื่องข้อสะโพกนิดนึง โอเคไหม มือจะใส แขนเขาถูกไหม แล้วก็จับ ถูกนั้นเลยค่ะแล้วก็เข้าไป มันจะไม่ทิ่มหน้าอก ค่ะหนึ่งสองสามซ้ายขวา เบาๆท่านี้จะเหมาะกับการทำบนเตียงค่ะ ถ้าข้างล่างจะเจ็บข้างล่างเราก็ใช้ท่า คนไข้ไม่ได้ คะ
โอเคจัดเสร็จหรือยังลุกนั่งขึ้นมาดูซิใครยังนั่งลุกได้ไหมหรือว่าลุกไม่ได้เลย จัดคอเนี่ยดึงคอเนี่ยเราจะเป็นสอนท่าสุดท้ายนะ แต่เวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นท่าแรก งงไหม ไม่งงนะ เพราะว่าทำไมถึงดึงคอเนี่ยเราสอนท่าสุดท้ายเพราะว่าถ้าเรามาดึงกันก่อนปุ๊บเนี่ยบางทีเราแก้คอไม่เป็นเนี่ยมันจะบางทีอาการดึงคอเนี่ยมันจะมีการจุกแน่นหน้าอกจุกตรงเอวมันจุกตรงคอ ที่จุกเอวจุกคอเนี่ยอาจจะเกิดว่าคนไข้เนี่ยยังไม่ได้ผ่อนคลายคนไข้กำลัง หายใจยังไม่ได้ถอนหายใจแล้วก็เอาเราไปดึงปุ๊บเขาจุกเลย มีไหมในนี้มีอาการใครจุกบ้าง ไม่มีสักคนแสดงว่าเราดึงคอผ่านนะมันจะมีนะ คนที่ดึงไปแล้วปุ๊บมันจะมีอาการจุกแน่นหน้าอกจุกเอวอะไรเนี่ยดึงมันค้างเพราะว่าลมมันค้างนะ แล้วก็ต้องอะไรนะ ต้องจัดคอท่าคอท่าอกท่าเอวให้เป็นนะถ้าไม่จัดคออกให้เป็นเนี่ยเราไปดึงคอก่อนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแก้เขาไม่ได้เขาจะไม่ค่อยสบายไปเป็นหลายอาทิตย์เลยนะพยายามให้อะไรนะ ให้อะไรนะ ให้จัดคออกเอวให้เป็นแล้วค่อยไปฝึกดึงคอแต่ถ้าเราเมื่อไหร่เราคออกเอวเราชำนาญแล้วเราค่อยดึงคอแล้วก็มาจัดคออกเอวมันจะง่ายดีนะมันจะกระดูกเราจะจับได้สบายดีนะ ผ้าขาวม้าดึงคอเนี่ยมีหลายหลายอาจารย์นะบางอาจารย์เนี่ยที่เห็นใน YouTube เนี่ยมีอาจารย์ทองม้วน ดึงขม้าดึงเอวนะอันนั้นดึงโหดกว่าเราอีกนะ เขาจับสี่ขามัดแข้งมัดขาเลยมัดมือมัดอะไรเลย สองคนดึงเลยนะแล้วก็อาจารย์ท่านจะช่วยเขี่ยตรงเอวเนี่ยนะอันนั้นออกข่าวเหมือนกันโอ้ยคนไปกันเยอะเลยนะ หลวงพ่อทองม้วนนะแล้วมีอีกอันหนึ่งดร.สัปเหร่อใครเปิดมาดูนะอันนั้นก็โอ้โหเอามัดแน่นหน้าอกเลยนะแต่ละคนเนี่ยจริงหรือว่าเรา search ไปใน chiropractic ก็มีนะ chiropractic ก็มีนะตอนหลังนี่จะปรับมาท่ามันเป็นรู้สึกจะ soft ๆหน่อยนะเอาล็อกตรงคอเนี่ยนะ เตียงหักหรือว่าอะไรเนี่ยทางโน้น ฮะ ฮะ ดึงเหา เอาโต๊ะมาทับนิ้วอ๋อแต่มาตกใจหมดเลยนึกว่าอะไร ต้องล็อกแน่ โต๊ะมาทับนิ้วแล้วเป็นแผลไหม ฮะ ฮะ โอเคไม่เป็นไรนะดึงอ๋อดึงแล้วโต๊ะมันทับนิ้วอ๋อแสดงว่านี่ลืมบอกแสดงว่าเราต้องยันก่อนนะเราต้องยันเก้าอี้ก่อนบางทีนะเราไม่ยันปุ๊บเนี่ยแรงเราเดินเยอะมันก็เกิดอาการดึงแล้วโต๊ะทับนิ้วเนี่ยบางทีเราก็ต้องยันเอาเข่ายันตรงหัวเตียงเลยก็ได้นะเนี่ยนะอย่าไปนี่นะ โอเคไม่เป็นไร บางทีพี่เลี้ยงเองนะ เช็ดไหมเกลี้ยงไหม ให้พี่เลี้ยงไปช่วยดูก็ได้นะ โอเคเหลือเวลาอีกสัก5 นาที10 นาที ขยับเนื้อขยับตัวดูว่าใครมีปัญหาอะไรบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง
มันสูงอันนั้นมันต่ำ
มีปัญหาอะไรบ้างยกมือได้นะ
พอดึงยกมันเป็น หนีบเอา
เอาเงียบกริบเลย
นิ้วพอดี
นิมนต์พระคุณเจ้า เตรียมฉันเพลได้นะเดี๋ยวลูกศิษย์อย่าเพิ่งไปนะใครที่เอาอาหารมาถวายพระดูแลพระให้ไปโน่นก่อนนะ คุณเจ้าไปก่อน โอเคขยับมาข้างหน้าเลย เหลือมีเวลาให้เวลา15 นาทีหรือว่า10 นาทีไมโครโฟนอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว
ใช่เบาแต่ว่าตอนนี้ยังนิดเดียวแต่น้อยมากโล่งกว่าเดิมเยอะ ดึง ได้เยอะเลย
ตบมือหนึ่งครั้ง ไม่ดังเลยไม่พร้อมเลยตบมือสองครั้ง โอเคเอาขยับมาข้างหน้าหรือว่านั่งกับพื้นก็ได้นั่งบนเอียงเตียงก็ได้ขยับมาหน่อย เตียงไม่ตัวไปไหนละ นี่อยู่ข้าง เป็นไงบ้าง ดึงคอไปแล้วทำบูโดไปแล้วเป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้าง รู้สึกตอนนี้ตัวโล่งๆเบาๆไหม เบาขึ้นเยอะเลยใช่ไหมบางทีเนี่ยถ้าเราดึงบูโดก่อน ไม่ใช่ถ้าดึงบูโดก่อนแล้วก็มาจัดกระดูกทีหลังเนี่ยเราก็จัดกระดูกง่ายแต่ถ้าเราจัดกระดูกเสร็จแล้วเรามาดึงบูโดเนี่ยมันก็เราจะดึงนิ้วเนี่ยลั่น ง่ายมันก็แล้วแต่นะแล้วแต่เราจะเอาอะไรก่อนแต่เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยเรา ต้องดูอาการนะแล้วไอ้ดึงคอเนี่ยลืมไปมีข้อห้ามไหมก็มีเหมือนกันโดยเฉพาะเจอที่คนอะไรนะคนที่มีผ่าตัดช่วงคอหรือว่าอะไรช่วงอะไรเนี่ยต้องระวังที่เรียงหรือว่าอะไรทั้งหลายเนี่ยเราต้องเว้นเลยนะห้ามดึงคอเลยนะ มีผ่าตัดกระดูกสันหลังอะไรทั้งหลายเนี่ยห้ามดึงคอเลยให้หลีกเลี่ยงเลยแล้วคนที่อายุสูงๆอ่ะ80 90หรือว่ามีพวกกระดูกพรุนอะไรเนี่ย เราไม่ต้องดึงเมื่อวานถ้าใครเห็นอาตมาทำให้หลวงพ่อ62แต่บางทีเนี่ยไตนั่นก็ไม่ดีละนั่นก็ไม่ดีหัวใจไม่แล้วคนที่บอลลูนหัวใจคนที่ทำแบบบายพาสหรือว่าใส่แบตเตอรี่อะไรเนี่ยแต่คนที่ปัญหาโรคหัวใจอะไรทั้งหลายเนี่ยอันนี้ก็ไม่เหมาะที่จะดึงเหมือนกันที่ไม่เหมาะที่ดึงเนี่ยเพราะว่าเวลาเราดึงปุ๊บเกิดเขาอะไรนะแบตเตอรี่มันหลุดหรือว่าอะไรนะหัวใจมันตกใจแล้วปุ๊บหัวใจมันไม่หยุดเต้นใจมันเต้นเร็วไปเดี๋ยวเราเอาไม่อยู่แล้วก็ยุ่งอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็แล้วก็เด็กที่อายุเล็กๆเกินไปเนี่ย3 ขวบ 4 ขวบเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่เหมาะที่จะดึงนะเอาประมาณสัก ดูว่าเขากลัวไหมถ้าประมาณ 15-16 ไปเนี่ยก็โอเคนะแล้วก็ปัญหา ปัญหาที่ว่าจัดกระดูกเนี่ยจะช่วยเรื่องเด็กเนี่ยเจริญเติบโตแล้วกระดูกตัวที่พันเตี้ยมะละกอฮอลแลนด์หรืออะไรเนี่ยเตี้ยๆไม่สูงเนี่ยจัดกระดูกบ่อยๆนะสักเดือนละครั้ง2อาทิตย์ครั้ง3เดือน4เดือนครั้งหนึ่งเนี่ยพอจัดกระดูกปุ๊บเนี่ยมันจะกระดูกมันจะยืดสูงขึ้นจะก็ได้เหมือนกันใครที่มีลูกมีหลานอะไรเนี่ยจัดให้บ่อยๆนะอาตมามีลูกศิษย์เนี่ยลูกชายของอาจารย์อาตมาเนี่ยอาจารย์หมอเย่เนี่ยลูกชายคนโตเนี่ยอาตมาเจอแกตั้งแต่อาตมาไปปี 1994-95 แกตัวเยอะนิดเดียวนะเดี๋ยวนี้น่ะสูงประมาณเกือบ180 190ตัวสูงมากเลยนะสูงกว่าพ่อไงอาจารย์อาตมานี่สูงประมาณ160 100กว่าๆเนี่ยนะ65 66นะกว่าๆแต่ลูกชายเนี่ยสูงประมาณ180นี่แหละคือว่าการนวดการยืดการจัดกระดูกการอะไรเนี่ยจะช่วยเรื่องความสูงได้ด้วยนะความอ้วนนะลดได้ไหมความอ้วนนี่ต้องฝังหูลดความอ้วนนะนี่ โอเคมีอะไรถามไหมรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรถามแต่มาคุยคนเดียวเนี่ย ใช่ใช่ใช่ด้านขวาด้าน อะไรเพราะมือซ้ายนี่เป็นอะไรนะ เป็นหัวใจไงมันก็จะจี้จี้จี้ทดสอบเนี่ยเอามือด้านซ้ายแต่ที่จริงมันได้ไหมแต่มาก็ ที่เห็นเขาก็เอามือซ้ายนะมือซ้ายเป็นมืออะไรนะ มือไปเช็คนะทดสอบเอามือนี้ไป โอเคไหมมีอะไรไหม ไม่ถามแต่มาถามหมออ้อมก็ได้นะ แต่มาก็อยากจะเงียบๆหน่อย <laughs> มีอะไรไหมทำไมพวกเราเก่งกันจริงๆสงสัยอะไรที่เรียนมาเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็จะมีการ สรุปแล้วนะสรุปสักเดี๋ยวจะดูใครเคล็ดใครยอกใครมีปัญหาอะไรใครอยากจะเจอฝีมืออาตมาหรือว่าอยากเจอฝีมือหมออ้อมนะไม่เห็นหมออ้อมจัดสักครั้งเลยเนี่ยเป็นไงบ้างนะ
โอ้พระอาจารย์แก้ให้ไปแล้ว2เคสตรงหน้าเลยนะ
แล้วจัดเคสเลย
โนนน3เคส
3เคสแล้วนะ
รอดชีวิต3เคสแล้วค่ะโอเคละ
รอดชีวิต3เคสแล้วนะ
ฮะอีก1 ชีวิต
เพราะว่าถ้าใครมีปัญหานะพิโลกนี่ก็ไม่ไกลจากขอนแก่นนะเหยียบรถไปกี่ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะจากนี้ไปก็ประมาณ3ชั่วโมง4ชั่วโมงค่ะแล้วแต่เหยียบ
นั่นแหละ ก็เอาเบอร์หมออ้อมไว้ด้วยก็แล้วถ้าไปเชียงใหม่นี่ก็ต้อง8ชั่วโมงนั่นน่ะนะยังไงใกล้ๆอย่างนี้เนี่ยไปหาหมออ้อมก็เลยถ้าบอกว่ามาจากขอนแก่นเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากคนละ 5,000 ก็พอละ
<laughs> สาธุ
<laughs> เดี๋ยวตายเลยค่าน้ำมันรถยังไม่พอเลย โอเคมีอะไรไหม ถามได้โอ้ทำไมอาตมาชอบสอนที่นี่มากเลยก็ไม่มีคำถามอะไรเลยนะ
สงสัยใช่ไหมคะ
อาจารย์คะตอนที่เราเอามือซ้าย ไว้ที่ก้นกบค่ะ มันจะต้องคว่ำหรือจะต้อง
เอาละบางคนเนี่ยถ้าหงายไปปุ๊บเนี่ยมันอะไรนะมันไม่ค่อยถนัดมันขัดขัดยังไงไม่รู้เอาคว่ำดีกว่าแต่มาสังเกตคว่ำนี่มันจะโล่งๆมันจะไม่ขัดขัดยังไงไม่รู้เอาคว่ำนะเอาคว่ำ
มันจะเจ็บ ตามโครงสร้างแล้วต้องคว่ำค่ะถ้าหงายมันจะผิดรูป
เอาคว่ำ คว่ำ ใช่มันจะผิดรูปแบบใช่
อ่า ใช่ค่ะ
ตอนใหม่ๆแต่มาก็เหมือนกันเอ๊ะมันขัดยังไงไม่รู้เอาคว่ำดีกว่านะคว่ำมันจะ
เราสังเกต ง่ายๆนะคะ เห็นไหม
เวลานอน
ถ้าลักษณะเนี้ยเรานอนลงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะผิดรูปอันเนี้ย
มันกับ ใช่ใช่
เห็นไหมคะผิดรูปของข้อต่อ
เอา
โอเค
ป้อมหงายมันไม่ได้นะ โอเคมีอะไรไหม อันนี้นี่
สงสัยเรื่องท่าผีเสื้อครับ จริงๆ เวลาลงน้ำหนักคือ อย่างมือซ้ายเราอยู่ข้างบน มือซ้ายจะลงแค่อุ้งเฉยๆ
ไม่ ลงพร้อมกันเลยแล้วน้ำหนักเท่ากันเลยเท่ากันทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
คือหมายถึงน้ำหนัก หมายถึงเต็มฝ่ามือเลยครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
คือทั้งสองมือนี้คือลงเต็มฝ่ามือ
ลงทั้งซ้ายทั้งขวาหมุนพร้อมกันเลยเนี่ย
น้ำหนักมาจากช่วงหัวไหล่ลงพร้อมกันทั้งสองข้างค่ะ
แต่หมายถึงน้ำหนักที่ลงตรงมือครับหมายถึง
พร้อมกันทั้งสองข้าง
อุ้ง
อุ้งอย่างเดียว
เราใช้อุ้งหมดเลย
มันท่าทั้งหมุนทั้งกดทั้งกระแทกเนี่ยมัน
โล่งแล้วนี่
ข้างนี้แต่ข้างนี้ก็อุ้งเหมือนกัน
พร้อมกัน3 จังหวะเลย
อุ้งเหมือนกันค่ะ
3 in 1 3 in 1
เบาแล้วใช่ไหมตอนนี้หายใจแบบ
บางครั้งเนี่ยเราไปดูใน YouTube นะเราพิมพ์คำว่า chiropractic หรือว่าถ้าดูของอาตมาก็นวดถนอมหรือว่า chiropractic เนี่ยมันก็เข้าไปดูได้มันมีเป็นโอ้โหแสนแสนคลิปเลยแสนแสนเลยท่าที่เราสอนกันไปเนี่ยถ้าเราจะดูของจีนก็ของจีนก็มีนะมีเยอะนะจริงๆไปดูของเขาด้วยเรามาประกอบด้วยนะจังหวะท่ายืนท่าอะไรมันก็มีท่ามีอะไรเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยถ้าเดี๋ยวนี้มันออนไลน์หรือว่า YouTube เนี่ยเยอะมากอาจารย์ Google เนี่ยเราก็ไปดูตรงนั้นท่าตรงนั้นบ้างก็ได้ถ้ามันจำไม่ได้นะมันพร้อมกันนะพร้อมกันนะ บางที อ๋อก็นี่ไงที่เมื่อวานเราสาธิตไป เอาขาเหยียบใช่ไหมขาเหยียบแล้วก็ดึงออกมาก่อนใช่ไหมดึงออกมาก่อนแล้วก็หมุนออกไปก่อนหมุนไป หมุนไปทาง หมุนไปทางถ้าทางนี้ก็หมุนไปทางไหนหมุนไปทางขวาที่หมุนออกก่อนหมุนออกก่อนใช่หมุนออกดึงหมุนออกไปสุดละสุดแล้วก็ปล่อยมันกลับมาแล้วก็ ดันมันเข้าไป นะไม่ศอกนี่ก็ดูว่ามันเรากดดูจุดตรงไหนเจ็บถ้าจุดตรงนี้เจ็บแสดงเขาน่าจะทำงานเกี่ยวกับ หรือว่าออกกำลังกายแล้วตีเทนนิสอะไรตีอะไรเยอะใช่ไหมแต่ถ้าบางครั้งนะอันนี้เขาเรียกว่า tennis elbow แต่บางคนไม่ได้ไปเคยตีเทนนิสเลยอะไรนะ ยกกระทะนะทำมาเป็นพ่อครัวนะผัดกระทะยกกระทะเนี่ยโอ้โหตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันนะพวกเชฟใช่ไหมเชฟทั้งหลายเนี่ยเป็นเหมือนกับว่า tennis elbow เหมือนกันอันนี้ก็ดูใช่ไหมเราก็ต้องจับตรงนี้
พวกแม่บ้านก็เป็นค่ะ
นะบางทีมันจะลั่นปั๊บโอ้โหโล่งเลยนะแล้วมากดอีกทีก็ไม่เจ็บ ก็ดูว่าเขาใช้อันไหนมากไอ้พวกตีกอล์ฟมันก็ใส่เลยฮะ อ๋อแต่ข้างในนี่มันไปละลึกละเนี่ยเราก็ต้องเอามืออะไรนะมือ แบขึ้นข้างในถ้าอันนี้เรามือโพกขึ้น สังเกตเวลาเราอะไรเราสลัดเนี่ยปั๊บบางทีมันลั่นไปบางทีเราอาบน้ำอะไรนะศอกไปซนโดนก๊อกน้ำปั๊บโอ้โหชาเลยนะจุดอะไรจุดที่ชาชาใช่ไหมเนี่ยก็มีเจอบ่อย ก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำบางครั้งถ้าง่ายๆเนี่ยอาตมาสมัครตอนหลังเนี่ยถ้าเอาพวกที่ศอกเข่าอะไรเนี่ยอาตมาใช้ดึงบูโดอะไรเนี่ยปุ๊บมันก็ไปของมันเองเลยเข้าที่ของมันเองเลยเนี่ยข้อตรงข้อเท้าข้อเข่าเลยบางทีไม่ต้องไปทำเยอะ โอเคขอเวลา5 นาทีนั่นคุณหมอ
เมื่อวานครับที่หลวงพ่อหลวงพระอาจารย์กดตรงเนี้ย ที่บอกว่ามันสามารถลงไป
จุกฉุกเฉิน
ที่ไปลามไปถึงตาได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ตา จุดเนี่ย มันเป็นเหมือนกับว่าถ้าสายไฟอะนะสมมติว่าสายไฟมัน สมมติว่าสายไฟใช่ไหมสายไฟมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม จุดอันเนี้ยมันเป็นภาษาจีนว่ามันเลื่อนตัวไม่มันจะมาประจบกันตรงเลยนะ เลื่อนไหม้ตัวไหม้มันจะมาจบกันที่ปลายจมูกที่ใต้ลิ้นเนี่ยคนที่มันวูบหรือว่ามันหายไปแม่เหมือนกับอะไรนะสายไฟมันไม่มาเลยนะ
ไม่มาติดกัน
ไม่มาติดกันละไฟมันหายไปแล้วเหมือนกับ มันคนสภาวะที่ช็อกหรือว่าอะไรมันขาดไปเลยไฟมันไม่เดินเนี่ยครับเนี่ยลองพอมันเสียปั๊บพอเรามากดปุ๊บเหมือนกับเราไป อะไรนะไปช็อตเขาไปจับแล้วปุ๊บโอ้โหเอ๊ะอะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้อะไรที่ไรเขาไม่รู้ตัวละยิ่งช่วยไวเนี่ยมันก็ยิ่งเขาจะรู้ตัวไวถ้าไม่นี่ปุ๊บก็สลบบางครั้งที่นักมวยที่โดนตีสลบเห็นไหมต่อยโดนดันนะปุ๊บเขาเอาอะไรแอมโมเนียใช่ไหมเอามาเอ้ยอะไรเนี่ยมันก็ฟื้นละนี่แหละแอมโมเนียมันแรงไหมแอมโมเนียว่าอะไรที่อะไร ยาอุ่นเนี่ยเพราะว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่ว่า มันเชื่อมโยงเรื่องตัวไม่ให้มัน เหมือนกับมันเป็นจุดที่ว่า
สบายยังตอนนี้หายใจ
อะไรนะไฟช็อตหรือว่าอะไร
ดังแล้วใช่ไหมนิ้วชี้
เราจะบอกว่า เพราะโรคเนี่ยมันเป็นจุดฉุกเฉินนะเวลาเราใคร
ลั่น
เรานวดกันไปเนี่ยรู้สึกใครรู้สึกว่าไม่สบายแต่ถ้าดูว่า
พอลั่นปุ๊บเป็นไงหายใจโล่งไหมยกแขนหน่อยสิทีเนี้ย
ใจเขาเต้นไม่ปกติก็จุดเนี่ยก่อนแล้วก็กดไปถ้ารู้สึก
หายใจลึกแล้วใช่ไหม
อาเจียนแล้วก็ทุบก็ได้ตรง นี้ จุดเนี่ย กดก็ได้เนี่ยก็คือจุดแก้ฉุกเฉินแล้วก็พอพบจิตใจสงบแล้ว
ก็ไปกินน้ำให้มันเยอะขึ้นหน่อยนึง แล้วเลือดมันก็จะหนืดหน่อยนึง
เขาอันนี้เราก็ไม่มีอะไรละ แล้วคนที่เมื่อวานเนี่ยไปนวดให้เห็นมีลูกศิษย์ไปนวดให้ที่วัดอ่ะมีองค์หนึ่งพระองค์หนึ่งเอ๊ะทำไมแบบนวดเสร็จแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะโลกมันจะหมุนเวียนก็เลยถามท่านเป็นไงบ้างท่านก็มีความดันต่ำพวกความดันต่ำความดันสูงเนี่ยโอกาสที่แค่ไม่นวดก็นั่งเฉยๆลุกเฉยๆอะไรเฉยๆปุ๊บมันก็โลกหมุนอยู่แล้วเนี่ยบางทีก็ต้องระวังนะความดันต่ำความดันสูงเนี่ยคนที่อันนี้ต้องระวังโลกมันชอบหมุนแบบนี้นะ
อืม
ก็อันนี้กดตรงนี้ก็ได้ถ้าพวกที่หมุนเวียนไม่วางธรรมาก็กดให้ท่านจุ๊บเป็นไงบ้างตาสว่างเลย ไอ้ที่หมุนเวียนเวียนมันยังไม่ล้มเนี่ยรีบเลยอาการไม่ดีเท่าไหร่โอเค
อย่างเคสที่เป็น
ถ้าหมายถึงว่าหัวไหล่เขาตกเราจะดันขึ้นได้
อืม เคสอัมพฤกษ์อัมพาตหัวไหล่ตกนี่บางทีไอ้อัมพฤกษ์อัมพาตมันมีเส้นเลือดตีบกับแตกใช่ไหมถ้าแตกไปแล้วปุ๊บระบบสั่งงานระบบอะไรมันไม่ค่อยได้เรื่องแล้วมันก็จะบางทีแล้วก็มันหย่อนมันแบบหลุดมามันจนแบบอันนี้แหละโอ้โหอันนั้นจะยากหน่อยนะแต่ถ้ามันเป็นไม่ใช่แค่ตีบเฉยๆเนี่ยมันยังพอแล้วก็ดูว่าไอ้ที่จริงไอ้อัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยอาจารย์ท่านบอกว่า
ลองเช็คที่ข้อศอกหมอนะ ดีไหมก็ลองจับหัวไหล่ดิ
คนเนี่ยไม่ใช่ว่าไปนี่ต้องแก้เรื่องอาหารแล้วก็เรื่องอารมณ์เนี่ยพวกนี้ขี้โมโหอะไรไม่ได้ดักใจแล้วก็ปื๊ดปื๊ดพอดีมีระบบหัวใจไม่ดีปุ๊บก็เส้นเลือดแล้วนะ
ใช่
ปักไปเลยนะแตกเลยเนี่ยบางทีต้องปรับอารมณ์ให้แบบอย่าเป็นคนโมโหคนหงุดหงิดง่ายอะไรง่ายไม่ได้ดังใจเลยเนี่ยมันต้องปรับด้วยที่จริงมันช่วยได้ไหมมันต้องดูอ่ะนะถ้ามันแตกนี่ส่วนมากไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะแตกนี่มันเหมือนกับอันนี้แหละถ้าตีบนี่บางทียังช่วยได้
มันล้างเหมือนกัน
มันตีบมันก็มันนานหรือยังเป็นนานยัง
เกือบปีแล้วค่ะ
เป็นปีแล้วก็มันรีบหรือยัง
ไม่รีบแต่ว่ามันหลุดแล้ว
คุณหมอตอบให้หน่อยสิ ถ้ากล้ามเนื้อมันไม่มีแรงก็ต้อง
ถ้ากรณีมันหลุดกล้ามเนื้อไม่มีแรงจะไม่แนะนำให้จัดก็คือแนะนำให้มันฟื้นฟูสมรรถภาพทางกายก็คือกล้ามเนื้อเราพยายามเทรนกล้ามเนื้อให้มันแข็งแรงขึ้นก่อน
ตอนนี้กล้ามเนื้อมันจะไม่มีแรงคือสั่งการไม่ได้
สั่งการไม่ได้นวดบริเวณต้นคอค่ะแล้วก็ไล่แนวกระดูกสันหลังค่ะกระตุ้นก่อนกระตุ้นแล้วก็พอเรารู้สึกว่าเวลาเขายกหรืออะไรเงี้ยพอมีแรงเราก็ค่อย ค่อยๆขยับมันก็จะเข้าของมันเองเรานึกสภาพว่าเอาอีลาสติกอะไปแช่ในตู้เย็นใช่ไหมคะพอเราเอาออกมาเป็นยังไงคะ เออฮะ อ่าใช่ พอมันยืดยากใช่ไหมคะถ้าเราใช้ความร้อนลงไปอุ่นๆอะมันค่อยๆยืดไหม นั่นแหละหลักการเดียวกัน
ดีไหม
เพราะว่าถ้าลักษณะนี้กล้ามเนื้อ
ผิวจับผิดกันเลยนะครับลองจับใหม่
ด้านหลังเขาน่าจะเกร็ง
ผิวดีขึ้นกว่าเดิม
แต่กล้ามเนื้อบริเวณช่วงหัวไหล่เขาหย่อน
อืม นิ่มกว่าเดิมนะ
เราจะต้องปรับสมดุลระหว่างกล้ามเนื้อช่วง
แต่ที่เราจับมันจะแข็งใช่ไหม
หลัง ใช่ไหมคะกับหัวไหล่ ให้มันสมดุลกันเพราะว่ามันกล้ามเนื้อด้านหลังมันจะเป็นลักษณะของ
นี่เห็นชัดเจนเลยนะ
ผีเสื้อ
พอเริ่มไหลเวียนสะดวกมันก็ผิวมันก็สบายมันโปร
นะคะทำให้มันหย่อนก่อน นั่นแหละลองไปจับดูถ้ามันแข็งก็เคลียร์มันซะ อันนี้เราเรียนแผนไทยมาใช่ป่ะ เรียนแผนไทยก็กดบริเวณตรงเนี้ย เนี่ยแล้วมันก็จะวิ่งตรงนี้ถ้าแผนไทย แค่ตรงนั้นแหละก็น่าจะเป็นประมาณไอ้ เอ่อ ตรงจุดที่สองตรงจุดที่สองระหว่างไอ้ลิฟอะไอ้
สัญญาณ
อะไรกระดูกไหปลาร้าใช่ลงไปแล้วให้กระแสไฟฟ้ามันวิ่งลงแขน กระตุ้นอ่ะมาไหม เวลาเรากดเราต้องถามเขาก่อนนะเพราะว่าบางคนจุดจะย้าย
อ่า
ถ้าป่วยจุดจะย้าย
ไม่
จะย้ายไม่เกินถึง
อ่า โอเคไม่มีใครคำถามแต่มาเห็นอันนี้เช้านี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรนะบูโดเกี่ยวกับลมปราณพอดีในเนี้ยเห็นว่ามี อะไรคุณหมอเกี่ยวกับอะไรนะกับลมปราณกับอันนี้องค์หนึ่งนะเราจะมาให้ เพิ่มเติมสัก5 นาทีหน่อยว่าเป็นยังไงมันเหมือนกันไหมหรือว่าเป็นไหนคุณหมออยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่แล้ว
หมอไปไหน
อ่ะเมื่อเช้าเห็นอยู่เนี่ยอ๋อก็นี่ไง <laughs> เหมือนกันไหมไม่มีอันนั้นกินแต่ลมปราณหรือเปล่ากินแต่อันนี้เออใช่ใช่ใช่
ไหน
โฮมิโอเนี่ยเออใช่ใช่อันนี้มันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยเขาตบมือให้หน่อยเออ มาให้ความรู้กันหน่อย แบ่งปันสักหน่อย เคยสอนแล้วใช่ไหมมันเหมือนกันไหมเนี่ย
ผมคิดว่าเป็นแบบเดียวกัน คืออันนี้จะเป็นเอา
น้ำตาลนะ
แอลกอฮอล์มาใส่ในน้ำตาล
แอลกอฮอล์ใส่น้ำตาล
ส่วนใหญ่จะเป็นระดับ 6C คือหลักการคือว่า สารธรรมชาติเนี่ยเขามีพลังงานอยู่
พลังงานใช่
ทีนี้เราก็จะมีการสกัดออกมา แล้วก็เอาแอลกอฮอล์เนี่ย มา dilute คือเจือจาง คือ 1 หยดต่อ 99 หยด แล้วก็ทำอย่างนี้ 10 ครั้งก็เป็น 10 ซี ถ้า 16 ครั้งก็ 6 ซี ถ้า 100 ครั้งก็ 110 100 ซีนะครับ หลักการเดียวกันครับ คือผมคิดว่า มีศาสตร์ลักษณะนี้เยอะที่ใช้ จากดอกไม้ใช้จากดอกไม้จากกลิ่น
ใช่เป็นสารพัด
แล้วก็ ผมคิดว่าเป็นหลักการที่เข้ากับ การแพทย์พลังงานได้ อะไรนะ ให้ชิมมาชิมลอง
ชิมได้ชิมได้ชิมได้อันนี้พอดีตอนนั้นอาตมาไปจากกลับมาจากอเมริกาจากฮาวายแล้วผมมาเช็คดูอาตมาว่าอาตมาโดนขาอิงขาอิงแปลว่าอะไรนะโดนเหมือนกับลมเพลมพัด มันติดอยู่ตรงเกาะตรงไหล่อะไรเนี่ยปั๊บเขาเอามาเช็คแล้วเขาเอามาให้อาตมา ใครที่โดนบางทีแบบโดนไม่ใช่โดนของหรอกขาอิงนี่มันคือแบบมันมีลมอะไรจุกอยู่อะไรเนี่ย
พอดีผมฝึกเรื่อง สายจากโยคะด้วย ก็จะมีลักษณะของจักระเจ็ดอันเนี่ยเหมือนกัน
ใช่
คือพอพูดถึงพลังงานแล้วเนี่ย
พลังงาน
มันมาเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วก็คือเรื่องของถ้าในแพทย์แผนไทยก็คือเรื่องของวาตะ วาตะถ้าพิการมากๆก็ไปที่อวัยวะ ก็กลายเป็นธาตุดิน แต่นี้ว่าวิธีการ approach เนี่ยก็จะแตกต่างกัน อันนี้ก็เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างจะเท่าที่ผมคุยกับแพทย์แผนไทยที่เขาเรียนนวดเนี่ยก็บอกมันเร็วมาก
เร็วมากใช่
ครับ
โอเคมีอะไรไหมเพิ่มเติมไหม ไม่มีเพิ่มเติมก็ได้หน่อยนะยังมีเวลาไม่มีแล้วตบมือหน่อยสาธุ คนจีนเนี่ยเขาเอากินได้เลยโยนใส่ปากเลยเขาไม่ให้มือแตะต้องก็ว่าไม่ให้ถึงมือเพราะว่าเดี๋ยวพลังงานมันจะลด เขาจะเอาเทใส่ปาก นะ ใช่ใช่ใช่ไม่ให้มือถือไม่ให้มือจับไม่ให้โดนมือเขาจะใส่ปั๊บแล้วโยนใส่ปาก ใช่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 ถูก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 คล้ายๆกัน โอเค เมื่อกี้คุณหมอไม่ได้มาคุยนะก็แค่เนี่ยเมื่อกี้ดึงนิ้วมือไปแล้วก็จัดกระดูกไปเนี่ยมาให้อันนี้หน่อยจะเป็นไงบ้าง
คุณหมอต่อ
ใช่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 
หมอต่อ
ดึงโบโดก่อนแล้วรู้สึกมันจัดกระดูกรู้สึกว่าวันนั้นมาจัดให้ตรงนั้นไม่ดังเลยนะพอมาดึงโบโดเสร็จแล้วเอ๊ะรู้สึกมันดังได้เยอะขึ้นนะแล้วรู้สึกว่าเป็นไงบ้างมาให้ มือฟันเลยโบโด
ก็คือตัว
ง่ายไหมรู้สึก
ใช่
เนี่ยทำโบโดเนี่ยรู้สึกว่า
อ๋อเนี่ยง่ายครับใช่ก็คือจริงๆแล้วตอน
ก่อนดึงหลังดึง
คือ คือกล้ามเนื้อผมจะค่อนข้างแข็งอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นั้นตอนวันก่อนวันสองวันแรกที่ให้จอร์จจัดก็แข็งกดไม่ค่อยลงแล้วก็พระอาจารย์ไปจัดก็กดไม่ลง แต่ว่าพอตอนมาทำข้างบนเนี่ย ก็ดัง ดังดังดังที่หนึ่งแล้วก็โดยเฉพาะตอนดึงคอ ดึงคอเนี่ยดังแก๊บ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  ก็คือทำให้ตัว
ก้นกบพักสึก
ก้นกบกับตรงเบาขึ้นแต่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ทำไมเร็วจังเลย
กล้ามเนื้อมันตึงครับ
ไปดึงกลับไปเหมือนเดิมเปล่า
ผมไม่รู้ว่ามันก็คือตรงคือแต่ว่า เพราะข้างขวามันเจ็บ
เพราะว่า
ข้างขวามันเจ็บ
อ๋อ
เพราะว่าหมุนได้ไงครับมันใช้พอเสร็จปุ๊บมันโล่งปุ๊บมันไม่พักไงครับอาจารย์ก็มาสาธิตมาตามต่อไงครับ
คือถ้าอยู่อย่างเงี้ยจะเจ็บ
มันก็เลยกลับคืนง่าย
คือผมนั่งทำผ่าตัดค่อนข้างนาน อย่างเงี้ยครับก็คือข้างขวาเงี้ยจะเจ็บ แล้วเสร็จก็จะเลยมันโน้มมาทางซ้ายมากกว่าเป็นอัตโนมัติ นั่นเอง แต่ว่าขาเท่ากัน แต่ดีครับดีครับ
โอเค ดีขึ้นนะรู้สึกเบาง่ายดีนะ
ดีขึ้น ครับ
นะที่จริงอันเนี้ยบางทีเราต้องบางทีมันพูดกันไม่รู้เรื่องมันต้องไปลงมือทำนะถึงจะรู้ว่า เนี่ยมันจะทำแล้วก็ทำเคสเดียวไม่พอ10เคส21เคส49เคส99เคส108เคส9999พันป๊บเนี่ยเราจะไปมันจะคนไข้มันจะบอกเราเองว่าโอ้ทำไมอันนี้แค่นี้มันได้หรือเปล่านะบางทีเรามาแนะนำให้เนี่ยบางทีมันไม่รู้เราต้องไปทำกับคนไข้นะ
แรกนะครับจะได้
โอเค ตอนนี้เหลืออีก15นาทีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนบ่ายเราก็ประมาณบ่ายโมงนะเข้ามาที่เดิม เดี๋ยวเราก็จะมา โอ๊ยสอนหมดหรือยังเนี่ยอาตมาไม่เหลือแล้วเนี่ยรู้สึกหมดพุงเลย
หมดแล้ว
รหัสชีวิต
จานเลยอ่ะ
รหัสชีวิตไม่ได้ นวดเนี่ยใช้3วันเนี่ยรหัสชีวิตใช้ประมาณ5วันนะถึงจะจบนะบางทีลูกศิษย์ที่เคยไปเรียนตั้งแต่คอร์สแรกๆนะเรียนวันแรก11วันน่ะทุก จะประมาณทุ่มหนึ่งถึง4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนไม่จบสักรุ่นเลยแต่ตอนหลังเนี่ยมาเปิดว่าอะไรนะ อะไรนะตัวเลขเนี่ยแป๊บเดียวนะ อะไรนะ5 วันโอ้โหหมดเลยนะจนถึงอะไรเรื่อง หลายเรื่องเรื่องธาตุเรื่องนำบัตรด้วยอะไรด้วย รวมเรื่องมือถือด้วยอะไรด้วยเนี่ย ก็สนุกดีนะอันนี้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้กักวิชาหรอกเดี๋ยวถ้าจะสนใจเดี๋ยวตอนบ่ายจะแยบๆให้สักหมัด2หมัดก็ได้นะถ้าใครสนใจนะ ยกตัวอย่างของ่ายๆใครชอบเลขหนึ่งบ้างยกมือสิ หนึ่ง ยกสูงๆหน่อยสิมั่นใจหน่อยเลขหนึ่งต้องมั่นใจ
เดือนปีเกิดพฤศจิกา
เลขหนึ่งพวกที่ ทำไมไม่รู้ว่าเรามีเลขหนึ่งกี่ตัวนะแค่ว่าเราชอบเลขหนึ่งเนี่ยแต่พวกนี้เป็นคนที่มีวิญญาณแห่งผู้นำ มีสัมผัสที่6และมีทิฏฐิแรง อีโก้สูง เส้นสีแดงถูกไหมใครชอบเลขสองบ้าง พวกเลขสองเนี่ยปิดทองหลังพระ ไม่ชอบออกหน้านะหรือว่าอะไรอะไรก็ตามใจหมดนะอะไรนะไปไหนไปด้วยช่วย2 บาท ไม่ค่อยมีความคิดเห็นอะไร อาจารย์บอกให้มาเรียนก็มาเรียนอาจารย์บอกให้ไปไหนก็ไปอันนี้ yes ครับ yes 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 ใครมีเลขสามใครชอบเลขสามบ้างไม่ต้องมีเลขสามแล้วว่าเอาเราชอบไปเพราะว่าเราชอบอะไรก็คือเป็นบุคลิกของตัวเลขเรา อยู่ในตัวอยู่แล้วในวันเดือนปีเกิดของเราบางทีมันมีมา แล้วเลขสามเรายกมือใครชอบเลขสาม เลขสามเอ๊ะมีแค่สองคน เลขสามนี่เป็นยังไงเลขสามนี่จะมีหนึ่งกับสองอยู่ในตัวกัน หนึ่งกับสองเป็นอะไรนะ หนึ่งกับสองเลขสามนี่เป็นคนที่อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ พวกนี้ไม่ค่อยเชื่ออะไรกัน จัดกระดูกมันดีนวดมันดียานี่มันดีมันต้องลงมือโดนหักคอ โอ้มันดีอย่างนี้เองมันต้องไปว่า ต้องไปเลยนะ เขาว่าเอหิปัสสิโกโอปเนยิโกปัจจตังรู้ได้เฉพาะตัวมันต้องไปเป็นตัวผีก็ไม่เชื่อพระก็ไม่เชื่ออะไรก็ไม่เชื่อเป็นไหม นะแล้วก็สามนี่อีกอันหนึ่งชอบอะไรบ้างพวกเนี้ย เรียนรู้หมดเลยอะไรรู้หมดแต่ไม่เป็นสักอย่างไม่ชำนาญสักอย่าง ฮะ อันนี้ก็เรียนอันนี้ก็เรียนเสร็จแล้วพอเรียนเยอะไปเสร็จแล้วก็อะไรเอามาดัดแปลงเอามาประยุกต์เป็นของตัวเองไม่เอาอาจารย์สอนท่านี้ท่านไม่เอาจะไปคิดค้นใหม่เอาท่าอาจารย์เองนะพวกนี้ไปทำอาหารก็เหมือนกันเขาสอนสูตรนี้มาเอาเราเอาสูตรนั้นสูตรนี้มาปรุงเอายายนั้นยายนี้มาผสมกันอะไรทำนองนี้คนที่มีเลขสามและพวกนี้ชอบเลยนะชอบความสวยความงามไปที่ไหนต้องเด่นต้องหล่อต้องสวยต้องอะไรก่อนเพื่อนกว่าจะออกบ้านได้เดี๋ยวกันสิเดี๋ยวกันสิแจ้งกระจกนะแต่บางครั้งเนี่ยความสวยของเลขสามนี่เป็นความสวยที่ว่าสวยแบบธรรมชาติไม่ต้องแต่งหน้าแต่งแต่แค่รอยยิ้มก็เฮ้ยหนาวแล้วเนี่ยแต่คนเลขสองเมื่อกี้เนี่ยสายตานะสายตาฟาดไปปั๊บโอ้โหไฟช็อตเลยอะไรเนี่ยเลขหนึ่งนี่ต้องตีนต้องถึงก่อนก็ ต้องก้าวไปให้ถึงก่อนอะไรนะโอเคใครชอบเลข4บ้างยกมือสิ นี่เห็นแล้วเมื่อวานเนี่ยมีคน <laughs> คนเลข4นี่จะมี อะไรนะสัมผัสอะไรไม่ใช่มี